โอเคนะครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับผมที่ มาดูผมในวันนี้นะครับผมก็โอเคครับผมก็อยู่กับผมนะครับ HAZEKY นะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HAZEKY จะพูดซ้ำทำไมไม่เข้าใจจะกระตุก <laughs> กระตุกครับขออภัย โอ้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้โอ้ โอ้ ฮัลโหลโอ้ยโอ้ย โอ้ยหลอนเลยหลอนเลย มินิซอมบี้โอ้โห what the fuck เอ้า เมื่อกี้ทุบกระถางดอกไม้ ชุบ ชุบ โอเค โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็โอเค มารอบนี้กันเลยโอเคครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดู ผมหรือรับชมผมอยู่นี้นะครับผมก็อยู่กับผมนะครับ HAZEKY ครับผมก็โอเคครับผมคลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ครับผมมาอยู่ใน Let's Play ของผมนั่นเองหรือว่าเอาแบบเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ โอเคซึ่งคลิปนี้ไก่ ฟาร์มไก่ในเวอร์ชัน 0.5.6 บั๊กครับผม ก็เท่าที่เห็นนี่เลยฮะ มันบั๊กนะครับผม โอเคเยอะเลยบั๊กเยอะเลยด้วย ไก่ไข่มันก็ เมื่อไก่ไข่ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวขอเก็บดีกว่าเมื่อไก่ไข่ครับผม เมื่อมันเป็นลูกไก่ปั๊บลูกไก่จะเด้งขึ้นติดลาวาเลยนะผมซึ่งเป็นอะไรที่ จีจีมาก <laughs> จีจีมากนะครับผม โอเคชุบ ไก่มาเติมซะหน่อย ชุบชุบโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราไปผจญภัยกัน ก็เป็นหวัดนะฮะผมเสียงอาจจะ ไม่เหมือนเดิมเลยครับก็ขออภัยด้วย โอเค เดี๋ยวเอาของไปเก็บดีกว่า นะครับผม sapling เก็บไว้ในนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ ไก่เก็บไว้ในนี้ก่อนเลยกัน ซึ่งอะไร ไม่รู้เหมือนกันแต่ทำไมมันแหลกอย่างนี้ โอ้แหลกมากเลยเปิดกล่องนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแมวนะฮะซึ่งมันสปาวเกิด นะครับ ซึ่งมันสปาวเกิด ในไบโอมนี้ฮะ แล้วก็เมื่อกี้นะฮะที่เห็นผมเดินมาจากทางนั้นผมไป Nether มานะครับผม ไป Nether มานะฮะก็ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกครับผม ไป ยังไงวะ ไป อันนั้นล่ะ ไปหาปราสาทเนเธอร์นะครับผม ถ้าใครใจดีช่วยหาปราสาทเนเธอร์ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ชีตนะครับผม ชีตเลขหมายเลขชีตนะแล้วก็ไปหาปราสาทเนเธอร์ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปสร้างเนเธอร์ ตรงนั้นกับผมด้วยล่ะ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ เออไปตรงนั้นแหละ ครับผม โอเคแอปเปิลใส่ไว้ อาจจะได้ยินเสียงพระสวดหรือว่าเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะสวดอะไรตอนกลางคืนเนี่ย what the fuck โอเคนะครับ เตียงนอนไปนะครับผม ชื่อ เหล็กสี่ก้อนนะครับ redstone หนึ่งเหล็กสี่นะครับผม ชืบชืบชืบก็คงจะรู้นะฮะเอาเหล็กมาสี่อันมาทำอะไรนะครับ เอาออกเอาออกนะครับชืบ นี่ครับผม ไฟแช็กเอาไปด้วย เดี๋ยวขอเลี้ยงของก่อน นี่ครับผมก็โอเคนะครับพร้อมแล้วที่จะผจญภัยในโลกกว้างกันนะครับผม ซึ่ง biome ที่ผมจะไปหานั้น ขอเป็นแค่2 biome พอนะครับผม ไม่ biome ไม้ส้มก็ขอ biome น้ำสแข็งนะฮะน้ำสแข็ง what the fuck มีน้ำสแข็งด้วย เดี๋ยว ชืบ ชืบเอามาไว้นี่ชืบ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 โอเค โอ้ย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 บักบัก เฮ้ยชืบมันจุดใต้น้ำไม่ได้ดูลืม เอาธนูฆ่าไปกินกันเลยกัน ชืบโอ้ย ยิงไม่โดนโอ้พัน พันนะฮะโอเคขึ้นบกไปซะละ พันนะฮะโอเคตายไปซะละ power 3ฮะมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ก็พอดูได้นะฮะพอดูได้ใช่นะครับ ซึ่ง ทางที่ผมจะไปสำรวจนะฮะก็ ไปทางนี้ครับผม ไปทางนี้นะ โอเค อันนี้ก็เป็นฟาร์มข้าวเรานะครับที่ผมหยุดทำไว้นะครับผม โอเคนะครับไปชุบ มาปั๊บนี่ก็ต้องกินไก่เลยครับผมโอ้เชียโอเค เดี๋ยวขอสลับ ไฟแช็กกับเอาเตียงนอน โอเคงั้นเอาไฟแช็กเก็บ โอเคครับผมเดี๋ยวเราขอ จัดของดีๆก่อน โอเค เอา มาโรงหนึ่งอันนะครับผมเอามือเดินดีกว่านะครับ โอเคชุดเกราะเกือบพังเลยนะไป Nether มานะฮะตกลาวา เป็นโอ เจ้าน้องแขกอะ โอ้ สเต็ปการยิงธนูมันเป็นจังไดขอให้รู้ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเรื่องนี้ฮะเดี๋ยวขอให้ยายเบาเสียง โทรทัศน์ก่อนเลยครับผม ไหนยายเบาเสียงโทรทัศน์หน่อย เดี๋ยวลิขสิทธิ์กินคลิป ขออภัยด้วย
ไหนอะ น้ำใหญ่ไปไหนมาดูอะ
เอ้ยแคสเกมอยู่ไม่ได้หรอกเข้าใจไหม you know โอเคครับผมมาแล้วโอ้โหเวลาที่6นาทีเสียไปขออภัยด้วย ครับท่านผู้ชม โอเค โอเคครับผมก็ นี่ครับผม ไอ้ทุ่งหญ้าโล่งตรงเนี้ย ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าผมน่าจะมาสร้างตรงนี้นะ แต่ผมไม่ได้เดินมาสำรวจมันถี่ถ้วนไงครับผมก็ อย่างที่เห็นนั่นเลยฮะก็ GG ไป GG ไปนะครับผม นะครับ ก็รองเท้าก็เดิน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 ในน้ำไวนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะ โอเคนะครับผม มันมีท็อตอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ท็อตที่ผมจำไม่ผิดนะ โอเค ตอนมีซอมบี้นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้กันดีกว่า กินแป๊บนะครับชุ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 บกินโอเคนี่ครับขึ้นไปกัน โอเคครับผมขึ้นไปกันเลย นี่ครับ ขึ้นไปขึ้นไป โอเคขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็ มาส่องมุมสูงนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งอย่างนี้เนาะโอ้โห ดีมากแล้วเนี่ยสำหรับการสร้างบ้านหรือทำ ฟาร์มผลิตผลอะไรต่างๆเลยฮะ วิชา โอเคไปดีกว่านะครับ โอเคเราจะไม่สำรวจอะไรเราจะรีบกินนะฮะซึ่งตามจริงนะฮะผมไป Nether ผม จัดคลิป สำรวจปราสาท Nether ไงเพราะว่าผม จะได้ หาแท่ง blaze ด้วยมาปรุงยา speed นะครับ เดี๋ยว แป๊บนึงอะแล้วขอปรับมุมมองดีกว่านะฮะผม โอเคโอเค ฮัลโหล Third person track back โอเคชื่อ โอเคครับผม ก็ทางนี้ไม่ไปเนาะเดี๋ยวเราเดินตรงไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะ โอเค งามนะครับ ตรงนั้นเป็นไบโอมไม้ดำนะครับผม โอเคดีครับอ๋อมีม้าขาวตรงนี้ด้วยเดี๋ยวมาจับนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาจับนะโอ้ สวยงามมากนะฮะไบโอมแถวนี้ เรามาจับม้าขาวเอาไปว่าขี่กันนะครับกลายเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวเนาะ โอเค นะฮะสิ่งนี้ก็จะเป็น ไบโอมไม้ขาวนะฮะไบโอมไม้ขาว โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอเคนะครับ มาละเมื่อกี้ไปเซตโปรแกรมนิดนึงเนี่ยขออภัยด้วย โอเคชูบ ภาพก็อาจจะไม่กระตุกกันแล้วนะครับผมก็หายแหลกละ นะฮะชูบ เป็นไงผมว่าน่าจะปวดตากันแน่นอนเลยเนาะ กลับเป็นมุมมองที่หนึ่งเหมือนเดิมดีกว่า เล่นอะไรพี่ แพงๆแล้วเนี่ยกู โอเคชูบ first person first person โอเคครับเป็นไงพูดนี้สนุกไหม <laughs> ฟังสนุกกันดีไหมโอเค ชูบ กระโดดไป ชุบโอเคเดี๋ยวผมพูดอย่างนี้ทุกคลิปเลยดีกว่า ชุบฟุบโอเคจากนั้นก็ไม่มีบล็อกต่อตัวด้วยดีครับ โอเคชุบขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอเคขึ้นไปนะครับผม ชุบ ชุบนี่ยังเฟี้ยวเจียวจ้าว มะพร้าวเผามะพร้าวแก้วนะฮะ ชุบ เดี๋ยว เอ้าตกได้ไงเนี่ยฟักมากอะชุบเอ้า โอ้ ขึ้นทางอื่นก็ได้ไหมโอเคขึ้นมาได้ละ มุนนี้มัน เนอร์เปิดอยู่ที่10ช้างก็ ก็น่าจะ ไกลอะผมว่าก็น่าจะไกลอยู่พอสมควรแล้วเนาะ โอเคแหละนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นที่สูงไว้ขึ้นที่สูงไว้แล้วจะลงมาทำไม เดี๋ยวเราเดินตรงไปทางนู้นกันดีกว่า อ้าวเจอพัมกินด้วย นะครับผมตอนแรกผมคิดว่าผม จะสร้างหัวฟักทองยักษ์นะ โอเค หัวฟักทองยักษ์อะ แต่พัมกินมันไม่พอ นะครับผมพอดีผมไม่ได้มีฟาร์มพัมกินอัตโนมัตินะครับผมโอ้ ก็น่าเสียดายไปนะฮะเดี๋ยวค่อย สร้างฮาโลวีนนะฮะวันฮาโลวีนในปีหน้านะครับผมถ้าแบบนี้ผมไม่เลิกเล่นก่อนนะ โอเคฮัลโหล มีใครอยู่ไหมโอเค มาที่โรงแล้วนะครับผม ก็โอเคไปทางนู้นเลย โอเคครับผม ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ชืบโอเค ไปครับขึ้นไปขึ้น ขึ้น ไป ขึ้นไปโอเคชุบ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 โอเค โอเคโอ้ย โอเค ยายผมมีปัญหาแก จะไปแตะมันทำไมเนี่ย โอ้ย โอเค นะฮะขอไปนะ ชึบขึ้นมาตรงนี้ มีที่ขุดอยู่นี่วะชึบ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 ขุดขึ้นไปนะฮะ ชึบแม่ ชึบชึบชึบ โอ้ โอเค โอเค เรา ต่อแบบดิจิตอลไปฝั่งนู้นดีกว่านะครับ โอเค เฮ้ยบล็อกโหมด <laughs> บล็อกโหมดบล็อกโหมด โอ้ร้อนหยุดเมื่อกี้เสียจังหวะเลยโอ้โหอุตส่าห์ต่อแบบ ดิจิตอลแล้วอุตส่าห์ต่อแบบดิจิตอลแล้วนะครับผม ชื่อขึ้นไปโอเคขึ้นมาแล้วล่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนภูเขาใหญ่เลยดีกว่า กินเดี๋ยวอาหารกินกินกินนะครับ ฟาร์มมาแล้วต้องกินให้หมดนะฮะเสียดายไก่ที่มันตายไป คนก็บอกเลยเขาจะเยอะนะขนไก่ โอ้ my god มุมนี้สวยมากเลย โหได้ลงสุดๆครับผมมุมนี้ เดี๋ยวขอ แคปหน้าจอหน่อยสิ โอ้โหดูดิ โอ้นี่ ต้องฝั่งนี้ครับผมพระอาทิตย์กำลังจะตก โอ้ my god จะสวยอะไรขนาดนี้ โอ้ my god โคตรจะสวยเลยครับผม โอ้ตรงนั้นคล้ายฟาแรนเลย ดูดิ โหมีหินรูปร่างแปลกๆเยอะแยะเลยนะครับผม โอ้เดี๋ยวไม่ได้แล้วจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ไม่ได้ละเดี๋ยวขอ capture ไปก่อนชึบชึบ ชึบชึบ GUI หายไปซะ โอเคจากนั้นก็ ชึบ เฮ้ยเดี๋ยวเสียง ชึบโอเค ได้ละเดี๋ยวเรานอนแล้วก็สำรวจต่อเลย เอ๊ ไม่เข้าใจเนี่ยฮะ เมื่อกี้เสียบหูฟังเข้าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเสียบไม่เข้าก็ขออภัยด้วย โอ้ my god <laughs> ถ้าเสียบไม่เข้าก็ขออภัยด้วย แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเรานอนก่อนนะฮะ เดี๋ยวนอนก่อน โอเคถ้าเสียบไม่เข้าหรือว่าเข้ายังไงก็จะเอาลงเลย ยังไงก็เอาลงอยู่ละ นะจากนั้นก็ ทุบโอเค นะฮะ โอเคเราลงเลยดีกว่าตรงนี้เราไม่เจ็บครับเราไม่เจ็บบอกเลยเรามีฟลิง4นะฮะกับรองเท้าเราเข้าใจไหม you know โอเคขุดมานะฮะ ชืบชืบจากนั้นก็ไปกันต่อนะฮะ เริ่มมีบั๊กแล้วนะฮะเริ่มมีบั๊กละ เริ่มมีบั๊กของตัวเกมแล้วนะครับผมโอเค ชุบชุบชุบ โอเคนะครับผมคิดว่าผมจะ render เพลงเสร็จคลิปเลยดีกว่านะครับผม render เพลงเสร็จคลิปเลยนะฮะ หรือว่าไม่ render ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค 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 โอเคตอนนี้เราน่าจะเดินมาเกือบพันกว่าบล็อกแล้วนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปที่สูงก่อนนะ โอเคครับ งามเข้าไปครับ ชูบชูบโอเคชูบชูบ โอ้เมื่อไหรจะเจอดินแดนใหม่ครับ เจอแต่ดินแดนที่มีแต่หินเลยนะครับกับภูเขาพริกกือโอ้ ผมนี่ปวดตับเลยปวดตับเลย เข้าใจไหมยูโน่ปวดตับ โอเคสำรวจพื้นที่ดินแดนใหม่ sugar cane ไม่เอาที่บ้านมีเยอะแล้ว <laughs> โอเค โอเคเด็กครับผมชุบ โอ้ว้าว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  ขอดินแดนใหม่หน่อยสิ ไม้ขาวนี่ โอเคเดี๋ยวเรา นะครับข้ามเส้นแบ่งส่วนไปดีกว่านั่นก็คือภูเขาลูกนี้แหละ นี่ครับผมเส้นแบ่งส่วนของเราชุบชุบ ขึ้นไปขึ้นไปเร็วชุบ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  ขึ้นไป ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม คลิปเอาชีวิตรอดกับ คลิปPVP นะครับมันจะลงสลับกันคนละวันนะ โอเคเข้าใจเนาะประมาณนั้นแหละครับ โอ้โอ เป็นไบโอมนี้หมดสละโอเค อุ้ยเสียงดัง ชึบ ชึบชึบชึบโอ้ยลดสิ โอเค โอ้ ฮัลโหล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  โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ขอไบโอมน้ำแข็งหน่อยสิ โอ้ตก โอ้ my god โอเค ตรงนี้รู้สึกจะเป็นที่โล่งที่หนึ่งนะครับ แล้วเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เฮ้ยชุบ โอเคไปเลย let's go โอเคไปไปไป เจอหมู่บ้านก็ดีนะ เจอหมู่บ้านก็ดีอะ <laughs> โอเค ชุบชุบ โอ้ฝั่งนี้ เป็นดินแดนที่น่าสำรวจมากเลย เป็นดินแดนที่ ไม่ไปฮะ หรือว่าจะไปดี ผมอยากไปทางนู้นมากกว่านะครับ โอเคไปที่นอนแลนฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ไม่เจออะไรก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย นะครับผม โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ตก โอ้ ไม่เป็นไรนะฮะ รองเท้าเรา ยังคงอึดทนทานนะฮะ มี Unbreaking 3 นี่ครับผมไม่มี Mending เอ้ย ใช่ Mending หรือเปล่าวะ ที่มันใช้เวลซ่อม น่าจะใช่นะครับผม โอเค ฮัลโหล ขุดฐานพวกนี้มันก็ซ่อมให้นะฮะ ถ้าได้เวล ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ พอจะเจอผู้อยู่อาศัย ที่เรียกว่า วิเนเจอร์บ้างไหม โอเค ฮัลโหล โอ้ ชึบ โอ้ ตก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปใน ป่าหญ้า เอ้ย ไม่ใช่ป่า ไม่ใช่ป่าหญ้า ในป่านี้กันก่อนเลย ไม่ได้เอากระดูกมาด้วย เผื่อที่เจอหมา เอาน้องหมามาเลี้ยงด้วยนะ โอเค ชึบ โอเค โอ้ เสียง พาสเวิร์ดนี้จะดังไปไหนเนี่ย มันจะกลบคลิปผมไหมเนี่ย โอ้ my god มันไม่ได้เปิดแฟนตาซีกราฟิกนะผมก็ โอ้ มันเป็นเขารูปร่างอะไร โอ้ มันคือภูเขา รูปร่างที่แปลกประหลาดที่สุด ถ้ามองเป็นจินตนาการนะ ขายเนี่ย ขายอะไรบางอย่างนะแต่ผมไม่รู้อะ นะครับผม เป็นการสำรวจที่ โอ้โห Amazing หิ่งห้อยนะ Amazing หิ่งห้อยมากเลย โอเค ชุบชุบชุบ เราจะเดิน เดินไปกันเนี่ย กี้เห็นอะไรแวบๆ โอเค ชุบชุบชุบ เดี๋ยวคลิปนี้เอาสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ ครึ่งชั่วโมง โอเค ได้ครับ สำรวจ สำรวจนะฮะ ชุบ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  ชุบ ชุบ โอเค อยากเจอไบโอม น้ำแข็งอ่ะ เข้าใจไหม you know โอเค ขอน้ำแข็งทีได้ไหม Minecraft ไปทางนู้น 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 โอ้ โอเค อ้าว โอเคครับผม
เสียงนกคือ
อ๋อจะเสียงอะไรช่างมันดิมันจะเข้าไมค์อย่าพูดเข้าใจไหม โอ้ตรงนี้มีสัตว์เกิดเยอะแยะเลย โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า ชื่อ แมวนั้นมันเหมือนไม่มีอะไรให้น่าสำรวจเลยอะ อะไรประมาณนั้นแหละ นะครับผม โอ้ยเดี๋ยวเราขึ้นมาดูบนภูเขากันดีกว่า โอเคหมวกผมมีรีอะไรนี่แหละลืมแล้วมันมองเห็นในใต้น้ำอ่ะไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า นะครับผมไปหาดูกันเอาตอนที่ผม enchant ของนะ อยู่ใน เพลิสหรือเปล่าใช่เพลิสไหม ไม่รู้ เอาผมไปหาดูเอานะผมเก็บไว้อยู่เก็บไว้ทุกตอนแหละนะครับผม เพื่อเป็นการให้มันเข้าไปดูง่ายนะฮะ โอเคชืบ ชืบชืบไป ไปดิชืบ ชืบ โอเค ก็ขึ้นไปขึ้นไปโอ้แรกแรกไม่ใช่แรกกระตุกฮะกระตุกกระตุกกระตุก ชืบ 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 ชืบโอเค อุ้ยอ่ะขึ้นมาได้เฉยเลยเฮ้ยโอ้ตกโอ้ตกตกโอ้ชืบ โอเค ชืบ โอเค ขึ้นไปกันนะครับ โอ้ไม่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  โอ้ยเกือบตกซะแล้ว เกือบตกซะแล้วรุ้งเกือบตกซะแล้ว โอ้ my god โอเค ชืบโอเคขึ้นมาได้แล้ว มันก็สูงอยู่นะ ก็เข้าใจนะว่ามันสูง แต่จะขอไปอมน้ำแข็งได้ไหมอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราเดิน ทำภูเขาแล้วสำรวจไปโดดลงตรงนี้ก็ไม่ตายนะดูดิ ไม่ตายไม่ตายอ๋อมันไงล่ะ รองเท้าเราช่วยได้เฮ้ยจะพังแล้ว <laughs> จะพังแล้วล่ะโอเค โอ้สำรวจ เราสำรวจไบโอมครั้งใหญ่ ชืบชืบ โอ้เอารถแบบดิจิตอลเลยนะหลอดอาหาร โอเคไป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  let's go ชืบชืบโอ้ยกระตุก กระตุกเรือเกินชืบอุ้ยอ๋อสวัสดีน้องแกะ โอเค ไปไป ไป ไปให้สุด โอเค ไปเลยนะครับ แล้วก็จะเอาแค่25 นาทีนะ ว่า เดี๋ยว render คลิปเดี๋ยวนานนะเดี๋ยวนาน โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ โอเค ชุบชุบ ชุบชุบโอ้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  โอ้โอ้ ชุบชุบ ชุบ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  ชุบ โอเคเดี๋ยว ไปตรงนู้นกันโอ้ fuck โอ้ชุบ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 เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าผมจะมี live stream หรือเปล่า ตอนนี้ผมกำลังวางแผน live stream อยู่ โอ้โอ้เจอ biome อะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ biome อะไรฟ้า <laughs> biome อะไรฟ้า โอ้ โอ้ biome อะไรฟ้าเนี่ย เดี๋ยวหาเซิร์ฟก่อนนะครับผมหาเซิร์ฟดีๆมันเสถียรเสถียรนะฮะ โอเคโอ้ my god biome อะไร โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาสำรวจกันต่อแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวขอหยุดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ โอเคนะฮะ ก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็จะลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคแต่ถ้าใครชอบมากๆก็กดแชร์ไปเลยนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ จุ๊บๆ